ก็ก่อนอื่นผมได้เจอกันนิสิตรุ่นนี้เนี่ยตอนปี3นะสอนวิชาอัลกอริทึมแล้วก็ มีโอกาสได้สอน UI นะครับ หลังจากนั้นก็มีบางกลุ่มที่มาทำ Senior Project กับผมก็บอกว่า เป็นรุ่นที่ใช้ได้นะมีความขยันนะครับ มีความพยายาม ก็
เขาก็เป็นเด็กโอเคอะนะหมายว่าดีดีในระดับหนึ่งเลยอะนะคะ แต่ว่า ในความคิดของตัวเองเนี่ย analytical skill อะยังน้อยไปนิด <laughs> คือการคิดวิเคราะห์หรือว่าการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยน้อย ซึ่งอันเนี้ยเวลาออกไปทำงานจะอันตรายมาก คือพอเห็นปัญหาเห็นความยากวิ่งหนีหมดเหมือนพอเล่นเรียนกับครูปั๊บพอครูบอกกฎระเบียบอันเข้มแข็งของครูถอนหนีหมดเลยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่อันตรายมากจนเกินไปหรอก คือถ้าออกไปข้างนอกก็ปรับได้
โดยเฉพาะบางคน ที่รู้สึกว่าขยันเป็นพิเศษผมถึงมีความกระตือรือร้นนะครับแต่โดยรวมส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าช่วยเหลือสามัคคีกันดี นะครับโดยเฉพาะเวลาทำแลบอัลกอ ขยันเป็นพิเศษ <laughs> ดีโดยรวมดีครับถือว่าประทับใจ
ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่ารัก ก็คือมีความตั้งใจเรียน เล่นก็มี แต่ว่ากลุ่มที่ตั้งใจเนี่ยเขาจะตั้งกลุ่มติว เพื่อนๆ คือไปด้วยกันทั้งแผง เพราะฉะนั้นมือติวก็จะมีมือเด่นๆ อย่างพี่มีนติววิชาอะไร พี่ฟลุกติววิชาอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาจะ tag team กันดี แล้วก็ที่ ไม่รู้ว่าถามอาจารย์จารุโรจน์และอาจารย์จารุโรจน์ได้ตอบไปหรือเปล่า
No comment ครับ
ใช่ที่ น่าจะเป็นรุ่นที่มันแท็กกันแล้วก็ดึงกันลากให้พ้นขึ้นมาจากวิชาที่อาจารย์เขาสอน <laughs> คือผ่านมาได้
บอกช่วยเหลือกันดีใช่ไหมเออ
รุ่นนี้ช่วยเหลือกันดี แล้วก็เวลาสอนถ้าเขาตั้งใจเรียนคือเขาจะเงียบกันหมดเนี่ยน่ารักใช้ได้
ก็บอกเป็นรุ่นที่ช่วยทำกิจกรรม มีงานอะไรอย่างเงี้ยงานจุลวิชาการงาน รับน้องหรืองานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่เรียนแล้วก็คู่กับกิจกรรมไปด้วยอ่ะเออก็รู้สึกว่าดีแล้วก็ตั้งใจเรียน
ใช่ ลืมไปรุ่นนี้เขาเป็นรุ่นที่เป็นเฮดของจุฬาวิ
จุลวิชาการเออ
เพราะนั้นเขาทำกันจริงจังแล้วทีมดีมากแบ่งงานก็คือแบ่งแล้วก็
อืม
แต่ละทีมช่วยกันอย่างเต็มที่
ที่จริงรุ่นนี้เป็นแรงดลบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมตัดเกรดในรุ่นถัดมาว่าต่ำกว่า50ให้ตกเลยอะไรเงี้ย คือมันจะได้โกยตามข้างหน้าให้ทันอะไรเงี้ย <laughs> จริงจริงๆแรงดลบันดาลใจก็คงมาจากรุ่นนี้แหละนะครับ
หลายคน ก็โดยเฉพาะ จะเป็นหัวหน้าชั้นปีหรือหัวหน้าเฮดงานต่างๆก็ตามก็มีความน่ารักมีความ ให้ความเคารพนับถือกับ ทั้งอาจารย์และทั้งเจ้าหน้าที่
ชีวิตการทำงานในอนาคตจะพบเจออะไรบ้าง
ชีวิตในอนาคตเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า ประชากรมันเพิ่มขึ้นแต่ว่า resource มันเท่าเดิมนะงั้นผมคิดว่าการแข่งขันอะไรเนี่ยมันก็จะสูง
มหาวิทยาลัยเป็น สนามฝึกซ้อมให้เราเนี่ย ได้ปรับตัวหรือว่าได้พบเจอปัญหาแล้วก็ฝึกแก้นะครับผมก็คิดว่าข้างนอกเนี่ยยังมีอะไรเยอะที่คุณอาจจะต้องเจอ แต่ก็คิดซะว่าเราได้ผ่าน นะสนามฝึกที่ค่อนข้างที่จะยาก
มีความไม่แน่นอนสูงนะเธอจะเห็นความ ไม่แน่นอนความผันผวนจากเหตุการณ์ต่างๆในโลกไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสงครามการเมืองอะไรเงี้ยนะครับ คือสำหรับนิสิตเนี่ย ผมคิดว่า หลักสำคัญที่สุดก็คือต้องปรับตัวนะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวนะ
สิ่งที่เราคาดไม่ถึงตั้งแต่ว่าเฮ้ยทำไมสิ่งนี้ไม่เคยเรียนมาเลย ทำไมหัวหน้างานโยนงานให้เราทั้งที่ไม่มีเทรนนิ่งนะทำไมเขามาเอ็ดว่าเราทั้งที่เราไม่ผิดนะ
คนที่ปรับตัวได้จะเป็น คนที่ ผมว่าใช้ชีวิตในอนาคตได้ดีที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ unexpected นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ในโลกภายนอกของการทำงานเนี่ย สิ่งแรกเลยคือต้องเปิดใจ เปิดใจก่อน นะเรียนรู้นะคะอย่าท้ออย่าวิ่งหนี สู้งานนะอดทนนะแล้วก็ขยันหมั่นเพียร แล้วเราอ่ะก็จะเป็นที่รักของคนในที่ทำงานคืออย่าไปคิดว่าทำงานถ้าคนใช้เยอะเราจะเป็นคนโง่ของสำนักงานที่ใครๆใช้ไม่ใช่ให้คิดว่าเรากำลังเรียนรู้อยู่และประสบการณ์ตรงนี้จะช่วยทำให้เราเป็นใหญ่ได้เพราะต่อไปพอเราเติบโตขึ้นมีรุ่นน้องมาเราพูดได้เต็มปากสิ่งนี้เคยทำมาแล้วมันไม่ยาก
คำว่าปรับตัวในที่นี้คือเธอต้องยืดหยุ่นมากคือหมายความว่า เธออาจจะมีความชำนาญในคอมพิวเตอร์ด้านหนึ่ง แต่ถ้าความต้องการ งานในลักษณะนี้มันหมดไปแล้วมันไม่มีคนจ้างแล้วเธอก็ต้องพร้อม ที่จะไปทำงานใน section อื่นที่มันไม่เกี่ยวกับความชำนาญหรืองานที่เคยทำมาได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับแล้วก็หวังว่าเอาตัวนี้ไปใช้ปรับตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้อย่างดีนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอนาคตที่ดีคือใฝ่รู้ไว้นะอดทนแล้วใฝ่รู้ไว้นะคะ
ปรับตัวไปทำสิ่งต่างๆในอนาคตที่จะเป็น ประโยชน์กับเธอสูงสุดให้ได้อะไรเงี้ยนะครับก็คือ อะไรก็ได้ขอให้เรา ดูประโยชน์สูงสุดเป็นหลักแล้วก็ ดูอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขอะครับคือแต่ว่าไม่จำเป็นต้องยึดติด
ก็ ทุกคนคงพร้อมแล้วล่ะ อยู่มา4 ปีก็ขอให้เป็นคนดีละกัน
ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ก็อวยพรให้พวกเราเนี่ยให้ท่านคุ้มครองให้พวกเรา ประสบความสุขความสำเร็จ นะคะ ในสิ่งที่ปรารถนา นะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอสิ่งที่ไม่ปรารถนาก็ให้คิดซิว่าท่านกำลังสอนเราว่าในอนาคตเราอาจจะต้องเจอ แล้วก็จะได้เป็นผู้ใหญ่ได้ นะคะ จะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้นะนั่นนะคือสิ่งที่อวยพรเลยแหละว่าขอให้ประสบความสมหวังสำเร็จนะลุล่วงไปแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะ ค่ะ
อวยพรให้ประสบความสำเร็จ ให้ได้งานที่ตัวเองชอบและถนัด
อืม
อืม แล้วเดี๋ยวก็อะไรดีๆมันก็จะตามออกมาเมื่อเราตั้งใจทำงานจริง
คนไหนอยากได้งานก็ขอให้ได้งาน คนไหนอยากเรียนต่อก็ขอให้ได้เรียนต่อนะครับ คนไหนที่อยากได้ทุนก็ขอให้ได้ทุน นะครับตามนี้ละกัน
อย่าหยุดเรียนรู้นะแต่ว่า นิสิตก็อาจจะตกใจว่าหนูเรียนมาแค่นี้ก็หนักพออยู่แล้วจะให้หนูเรียนอะไรเพิ่มอีกเหรอนะครับ คืออย่าหยุดเรียนรู้นี่หมายถึงว่าผมไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องวิชาการนะครับ ก็คือเรื่องวิชาการเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าใครที่ทำงานในสายอาชีพคอมพิวเตอร์คงจะหยุดเรียนรู้ไม่ได้นะครับ ว่ามันมีเทคโนโลยีมีซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ใหม่ๆอะไรออกมานะ แต่ว่า มันมีเรื่องที่สำคัญในชีวิตเธออีกเยอะนะครับเมื่อเธอจบไปแล้วอย่างเช่น สิ่งที่เธอต้องเรียนรู้นะครับพวกสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะ เมื่อคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะทำตัวเป็นเด็กเหมือนเดิมไม่ได้หรอกนะครับ คือสังขารก็เสื่อมไปตามเวลาเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเรียนรู้ ว่าจะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวทุกคนก็คงต้องมีชีวิตครอบครัวแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เคยมีการสอนในมหาวิทยาลัยเลย
ก็จบไปแล้วก็ขอให้ทุกคน อะไรนะทำอะไรดีๆให้ เป็นเกียรติเป็นศรีกับจุฬา แล้วก็ทำดีก็ได้ดีค่ะ
ให้ นิสิต CSCU รุ่นนี้ทุกคนก็ได้งานสำหรับคนที่ตั้งใจทำงานที่อยากจะหาประสบการณ์ทำงาน หรือสำหรับคนที่ จะเรียนต่อมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนต่อก็ขอให้ สอบเข้าและได้งาน สมความปรารถนาแล้วได้เงินเดือนสูงๆขั้นต่ำเอาสัก 30,000 เนาะ ให้ได้ 30,000 เนาะ <laughs> นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับอนาคต ต่อไปภายภาคหน้า
สุดท้าย ผมคิดว่าสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยก็คือทำยังไงให้ชีวิตมีความสุขนะครับซึ่งอันนี้ทุกคนก็คงต้องถามใจตัวเองแล้วก็ ต้องคิดแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับ Mama, take this mask off of me. Don't use it anymore. พอละ